สวัสดีครับ ส่งงานนะครับเป็น Ford Raptor นะครับ เราติดตั้งเป็นกล้องหน้าหลังครับ อันนี้คือ Raptor แท้ๆเลยนะครับ ไม่มีแปลงนะครับ ชุดแต่งเต็มระบบนะครับ ทั้งแม็กทั้งยางทั้งปั๊มทั้งโช้คนะครับ แล้วก็งานติดตั้งกล้องนะครับ เรามาดูนะครับ ผมจะให้ดูมุมมองจากแถวสองนะครับ คือเบาะหลังเนี่ยส่องไปด้านหน้าเห็นไหมครับ ตัวกล้องจะอยู่ตรงกลางเลยนะครับ ไม่ต้องเก็บด้านซ้ายหรือด้านขวาให้อยู่ตรงกลางเลยได้มุมสวยๆแบบนี้เลยนะครับ การเดินสายเก็บสายให้เรียบร้อยนะครับนะครับ ไม่ต้องเสียบกับที่จุดบุหรี่นะครับ ไม่ต้องตัดต่อสายนะครับ เห็นไหมครับ เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ ปิดเปิดตามสวิตช์กุญแจได้นะครับ ดูนะครับนะครับ เปิดรถกล้องก็ติดนะครับ แล้วก็ตัวกล้องหลังนะครับ รถรุ่นนี้มีกล้องถอยในตัวอยู่แล้วแบบนี้ เราก็เก็บไว้ข้างในแบบนี้ส่องออกไปด้านหลังเห็นไหมเห็นหลังกระบะ ซ้ายขวากล้องชัดเจนนะครับ เห็นไหมครับ สวยๆเลยไม่เกะกะนะครับ เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ ตามขอบตามอะไรเราเก็บงานให้เรียบร้อยนะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ ก็ติดต่อทางเพจได้เลยนะครับ เรายินดีให้บริการนะครับ บริการติดตั้งถึงที่เลยครับ จะใกล้หรือไกลนะครับ ลองคุยกันดูนะครับสวัสดีครับ